สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้พฤหัสที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ทางโกลาวก็ยังคงมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงทองคำมาฝากกันนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ Gold Around G O L D A R O U N D ยังไงฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้บอกแล้วนะว่าผมจะไปพูดคุยกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสซิลิสเพื่อไปดูว่าทิศทางแนวโน้มการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้เป็นอย่างไรหลังจากที่ขึ้นขึ้นลงลงมา สองสาม วันแล้วนะครับ ไปพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนของทางบริษัทออสซิลิสจำกัดกัน สวัสดีครับคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ทองคำช่วงนี้แลดูแกว่งตัวไปมาพอสมควรนะครับ ทางเทคนิคเป็นยังไงครับ
ทางเทคนิคก็ยังคงมองว่าตอนนี้ครับยังอยู่ในแนวโน้มเทรนด์ขาลงอยู่ครับ เพราะว่าในส่วนของแนวต้านเนี่ยที่เรามองอยู่ที่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เหรียญก็ยังเบรกไม่ผ่านสักทีครับ
อืม
ก็เลยทำให้ภาพรวมนะครับยังคงเสียทรงนะครับและยังคงปรับตัวอยู่ในแนวโน้มขาลงครับ
เขา อือฮึ
ครับ
มันจะลงได้ไปขนาดไหนครับ
ตรงนี้นะครับมันจะมีแนวรับสำคัญอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม อะครับ ถ้าตรงนี้รับไม่อยู่ก็มองว่าน่าจะร่วงแรงเลยอะครับผม
อ๋อไปถึงไหนครับ
นะฮะ
ถ้าแรงครับ
อ่าตรงนั้นอ่า ถ้าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือฮึ
นะฮะก็ต้องรอติดตามในส่วนของกรณีนะครับเอ่อเพดานหนี้อเมริกาเนาะที่จะมีอ่าดีลข้อตกลงตกลงกันประมาณต้นเดือนหน้านะครับ
อือฮึไม่จบสักทีเนาะดูเหมือนดูเหมือนดูเหมือนจะคือดูเหมือนจะลงตัวดูเหมือนจะราบรื่นแต่พอมาล่าสุดเอ๊ะดูเหมือนจะไม่ค่อยจะโอเคกันอีกแล้วไม่ไม่รู้สุดแล้วมันเป็นยังไงนะ
ใช่ <chuckles> ภาพรวมตอนนี้ก็ยังเอ่อเท่าที่ดูมาครับก็ยังคงตกลงกันไม่ได้นะครับผมนะฮะก็ยังคงต้องยื้อต่อไปนะครับแต่ว่ามันก็ใกล้จะเส้นตายอีกไม่กี่วันแล้วล่ะที่เขาจะต้องจบนะครับ
ครับ อือฮึ
ผมมองว่ามันก็ต้องยื้อไปอย่างเงี้ยครับจนจนวินาทีสุดท้ายอะครับ
อืม
นะครับ
ปัจจัยนี้เลยทำให้ดอลลาร์ค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรเหมือนกันเนาะแต่ก็แต่ดอลลาร์ก็แข็งมาตลอดเลยนะครับ สองสาม วันนี้
ใช่ ตามหลักแล้วนะครับเอ่ออตามสื่อข่าวต่างๆเนี่ยเอ่อที่เราอ่านมักจะประโคมว่าเฮ้ยหากจะมีการในส่วนของการเจรจาหนี้หรือมันมีปัญหาตกลงกันไม่ได้เนี่ย
ครับ อืม
ทองมันมักจะขึ้นดอลลาร์มันมักจะลงครับแต่ว่า
ใช่ใช่
แต่ว่าแต่ว่าทางสถิติที่เราเก็บอะครับมันไม่เคยเป็นแบบนั้นสักครั้งเดียว
อืม <chuckles> ครับ
<chuckles> อันนี้ทางทางทางออสเก็บทางสถิติทางสถิติส่วนตัวก็คือไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม อืม
สักครั้งเดียวเลยนะครับ
มันเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงครับของออสเตรเลีย
ก็คือ
ที่เก็บไว้
เอ่อก็คือถ้าเกิดอยู่ในช่วงการเจรจาอะครับดอลลาร์
อืม
มีโอกาสปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องทุกครั้งเลย
อืม
นะครับ
อือฮึ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นการเก็งกำไรแล้วก็คาดกันว่าดีลเนี้ยมันน่าจะไม่น่าจะติดขัดนะมันน่าจะผ่านแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
มันก็จะมีการ invest ไปในช่วงนี้นะครับผมมันก็เลยไม่ไม่ลงอะครับทอง
อืม
นะครับ
อือฮึๆ
นะครับ
อืม ดอล ดอล เมื่อ เมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อคืนวาน
ครับ
เมื่อคืนวันอังคารสิเนาะ ผมก็เห็นดอลลาร์ก็ขึ้น แต่ทองก็ขึ้นเหมือนกันนะ เออ มัน มัน มันก็เป็นปรากฏการณ์อีกหลาย ๆ ครั้งที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อย ๆ เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเมื่อวานเหรอครับเมื่อวานนี้เราจะเห็นว่านะครับก็ คือคือคือต้องพูดว่าไงเมื่อเมื่อคืนน่ะครับมัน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 ขึ้นจากปัจจัยในส่วนของอ่าคือนักลนักลงทุนอะครับมันจะลงทุนทั้งสอง way อะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อคืนมันจะมีข่าวเรื่องเฟดอีก
ครับ
กรณีหนึ่งด้วยครับที่
Fed Minutes ใช่ไหมเมื่อคืน
ใช่ๆที่มองกันว่าตอนเนี้ยเสียงเริ่มแตกกันอีกแล้ว <chuckles>
อะฮะๆ
อาว่าว่าว่าเอ่อฝั่งหนึ่งก็มองว่าจะคงขึ้นดอกเบี้ยต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเอ่อดอกเบี้ยยังสูงอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอ่ายุติได้แล้วนะแต่ว่าดูในส่วนของทาง
ครับ
ซี เอ็ม อี Fed Watch Tool ล่าสุดนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ตอนนี้อะครับคาดกันว่าเฟดนะครับน่าจะคงอัตราดอกเบี้ย
อืม
นะครับในการประชุมครั้งหน้าซึ่งเปอร์เซ็นต์มันลดลงซึ่งก่อนหน้าเนี้ยมันจะมีการเก็งว่าเฮ้ย
อะฮะ
อ่า เอ่อรอบหน้าเนี่ยน่าจะคงแหละประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์กว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์กว่าแต่รอบนี้มัน drop ลงมาเหลือประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่น้ำหนักมันจะ weight ไปที่ว่าเออสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะอะไรเงี้ยทองก็เลยแบบโดนเอฟเฟกต์ลบจากตัวนี้อยู่ครับผม
อะฮะ ๆ อ๋อ โอเค ก็เลยก็เลยยัง
ครับ
ยัง ประ <tsk> ประเด็นเฟดนี่ก็ ก็ ก็ ก็น่าแปลกนะครับ ทั้งที่เฟดหนุนขึ้น
ครับ
แต่ เจอโรม พาวเวล เองก็ส่งสัญญาณว่าอาจจะชะลอตัวอยู่เนาะ
อาช
<clears throat>
ใช่ครับใช่
อืม คืนนี้แหละครับ คืนนี้มีจี
คืนนี้
ดี พี ไตรมาส หนึ่ง ประเมินยังไงดีครับ
ใช่ครับ เอ่อตัวนี้ตัวเลขคาดการณ์นะครับตอนเนี้ยที่ออกมามันเท่ากับตัวเลขครั้งก่อนเลยอะครับตรงนี้อาจจะเป็นคาดการณ์เป็นกลางต่อราคาทองนะครับแต่ถ้าตัดมาดูในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเนี่ยนะครับอันนี้เป็นบวกทองเพราะว่าตัวเลข
อือฮึ อือฮึ อืม ครับ
คาดการณ์สูงกว่าครั้งก่อน
อือฮึ
อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็ตลาดน่าจะโฟกัสในเรื่องเพดานหนี้แล้วก็ตัวเลขเอ่อ พี ซี อี Price Index พรุ่งนี้มากกว่าครับใช่สำคัญมากกว่า
พรุ่งนี้ อะฮะ โอเค งั้น อย่างงั้นกรอบการลงทุนยังไงดีครับวันนี้ของตัว
ใช่
Gold Spot
อ่า Gold Spot นะครับในทาง Oscillate นะครับมองว่าแนวรับแรกนะครับของเราจะอยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญถึง พันเก้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญครับ
ครับ
ตรงนี้ถ้าเป็นราคาไทยก็จะประเมินเอ่อราคาอยู่ราวประมาณ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ถึง สามหมื่นสองพัน ถ้วนนะครับ
ครับ
ตรงนี้ถ้าหลุด สามหมื่นสองพัน ถ้วนนะครับก็อาจจะร่วงแรงเลยนะครับ
อือฮึ
อันนี้ต้องอ่าราคาเนี่ยอาจจะมีการบวกลบ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตามความผันผวนของค่าเงินนะครับ
ครับ
ในส่วนของแนวต้านนะครับมองอยู่ที่ประมาณ พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญครับถึง พันเก้าร้อยแปดสิบหก เหรียญ
อือฮึ
นะครับราคาไทยจะอยู่ราวประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ถึง สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะ
อยู่ อยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งไหนดีกว่ากันครับ รอ รอย่อซื้อหรือว่ารอให้มันเด้งขึ้นไปแล้วขายลงมาครับ
คือต้องมองว่าตอนนี้มันยังอยู่ในขาลงครับการย่อซื้อจะเก็งกำไรยาก
ครับ อืมครับ
แนะนำไปแบบระยะสั้นจริงๆนะครับ
อือฮึ
อ่าถ้าสำหรับคนมีสถานะซื้อนะครับถ้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดหกเนี่ยมันยังเบรกไม่ผ่านนะครับผมว่าตัดตัดขายทำกำไรฝั่งซื้อจะได้เปรียบจริงๆผมมองว่ารอให้เขาทะลุหนึ่งเก้าแปดหกขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับและมีจังหวะย่อตัวมาบริเวณหนึ่งเก้าแปดหกก็ย่อซื้อนะครับเพื่อไปหวังเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ
ครับ อือฮึ <coughs>
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามถึงสองพัน เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับทรงขาขึ้นมันจะกลับมาแล้วอะไรตรงนั้นนะครับฉะนั้น
อืม ถ้าถ้าคน ถ้าคนไม่มีสถานะล่ะ ถ้าสถานะว่างอยู่
คนไม่มีสถานะเอ่ออาจจะรอในส่วนของรอให้หลุดแช่งให้หลุด <chuckles>
<laughs>
หรือหรืออาจจะเข้าบางส่วนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญเนาะซึ่งเป็นแนวรับ
อ๋อ
แนวรับหลักนะครับถ้าถ้ามันเกิด rebound ตรงนั้นน่ะถ้ามันไม่หลุดอะ
อืม
โอเคถือว่าเป็นแนวรับที่ดีครับแต่ว่าใครจะรอหลุดก็ได้เลยถ้าเกิดมองว่ามันจะมีอ่า <chuckles> ความเสี่ยงใดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับทองนะครับก็อาจจะไปรอตรงนั้นนะครับแต่ว่าผมมองว่าแบ่งซื้อบางส่วนก่อนก็ได้ครับไม้หนึ่งนะครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ก็หนึ่งเก้าสี่สามก็คือไม่ไม่ไม่ได้แย่เท่าไรนะครับแล้วก็อาจจะไปซื้อถัวหลังราคามันหลุดแล้วก็ได้ครับผม
ห้าสิบ ยังใกล้ไปใช่ไหมครับที่จะซื้อ
อ่าห้าสิบผมมองว่ามันมันมา test ตรงบริเวณเนี้ยหลายรอบเลยห้าสิบ ห้าสิบ ห้าหนึ่ง ห้าห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของ Trend มันก็ยังเอ่อไม่ไม่ค่อยมีแรงขึ้นเท่าไรนะครับผมตรงนี้ก็เอ่ออาจจะ
ครับ ครับครับ สี่สาม ปลอดภัยกว่า
ใช่ๆสี่สามมองว่ามันถือเป็นแนวรับสุดท้ายเนาะแนวรับสองนะครับ
<chuckles>
แต่มองว่าอย่างไรแล้วปัจจัยต่างๆก็น่าจะหนุนทองนะครับ
โอเค อืม
ถ้าเกิดเพราะว่าถ้าเกิดเอ่ออเมริกาครับตก
ตกลงกันได้
เอ่อ ตกลงกันได้ก็ก็ไม่น่ามีอะไรแต่ว่าถ้าตกลงเดี๋ยวนะโทษนะครับถ้าตกลงกันไม่ได้เนาะอันนี้อันนี้อันนี้เรื่องใหญ่ครับทองน่า
อา อันนี้เรื่องใหญ่นี่เรื่องใหญ่
ใช่ทองเนี่ยน่าจะขึ้นทำจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับผมเพราะว่าในส่วนของพันธบัตรอาจจะโดนลดเกรดหรืออะไรครับ
ครับ ครับ อืม
เนาะ
ก็อีกแค่อาทิตย์หนึ่ง
นะครับ
วันนี้วันนี้
ใช่ๆ
วันนี้ก็ ยี่สิบห้า แล้ว มัน มัน deadline วันที่ หนึ่ง ใช่ไหมครับ หนึ่ง มิถุนา
ใช่ครับแต่ว่าดอลลาร์นะครับตามหลักแล้วนะครับอ่าถ้าเกิดตกลงกันได้จริงอะครับดอลลาร์ก็อาจจะขึ้นเนาะทองก็อาจจะลงแต่แต่ว่าแต่ระวังให้เอ่อการเกิด
อืม
Sell on Fact อะครับ
ครับ
คือดอลลาร์อาจจะกลับกลายเป็นว่าโดนขายแทนนะครับหลังจากที่เกิดมีการดีลกันตกลงกันได้เนี่ยทองก็อาจจะขึ้นนะครับผม
อือฮึ อือฮึ
ฉะนั้นก็ภาพรวมก็ยังมองว่าบวกทองอยู่อะครับผมนะครับ
<coughs> อืม แต่ แต่ แต่ดอลลาร์นี่ขึ้นมา ขึ้นมาตลอดเลยนะ ไม่ย่อเลยนะ
ใช่ๆนะเนี่ยครับให้ระวัง Sell on Fact ถ้าเกิดวันไหนที่เขาตกลงกันได้เนี่ยดอลลาร์อาจจะเทถูกเทขาย
อืม
ก็ได้ <chuckles>
โอเค
อันนี้ให้ระวังได้ครับ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับคุณวีระพงศ์ครับ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์ของออสสิริสนะครับที่มาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันมุมมองกันอย่างที่คุณพีระพงศ์บอกแล้วครับช่วงนี้แนวโน้มขาลงก็ยังคงดูดีนะครับแต่ต้องไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบสาม ลงไปมิฉะนั้นอาจจะเสียทรงอย่างแรงแล้วก็ราคาอาจจะลงลึกได้ส่วนทองไทยยังแข็งนะครับเงินบาทยังมีทิศทางอ่อนค่าตามส่วนทางกับดอลลาร์ที่ยังคงแข็งค่านะครับก็ต้องมาดูกันว่าดอลลาร์จะไปสิ้นสุดการแข็งค่าตรงไหนนะครับอาจจะทำให้เงินบาทย่อตัวลงมาได้และนี่ก็คือภาพรวมการลงทุนของทองคำที่โกลาวนำมาฝากกันยังไงช่วงนี้นะครับยังไงรบกวนอีกครั้งนึงครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆของ GoldAround เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ